มีคนไปสับ Breaker ขึ้นเพราะว่าไม่เห็นช่างทำงานอยู่ช่างเขาจะโดนไฟดูด
ช่างอ๋องครับช่างอ๋องครับ อันนี้บล็อกสำหรับติดตั้ง wall charge ทำไมต้องมี Breaker คุม แล้วก็มี Breaker คุมที่หน้าตู้อีก เพราะอะไรเหรอครับช่างอ๋องช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
มันมีหลายสาเหตุ เอาเป็นว่าจำแนกง่ายๆก่อนแล้วกัน อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ย บางโครงการเขาจะชอบติด Breaker แยกไว้ให้ เพราะว่าเครื่องซักผ้าพวกนี้มันเป็นแบบเสียบโต้รับ มันสามารถเสียบตรงไหนก็ได้ เขาเลยติดตั้ง Breaker แยกไว้เพื่อจำเพาะไว้ว่าไอ้ตรงเนี้ยคือจุดที่เขาติดตั้ง กับอย่างที่สองคืออย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างแอร์หรืออะไรพวกต่างๆพวกเนี้ยมันจะมี Breaker safety แยกของตัวเอง อันนี้เขาติดตั้งเพื่อเวลาถ้ามีช่างไป service หรือซ่อมเนี่ย ถ้าเขาตัด Breaker หน้าตู้แล้วเขาสามารถตัด Breaker อีกชั้นหนึ่งได้เพื่อความปลอดภัย ไม่งั้นถ้าเขากำลังซ่อมอยู่แล้วทีเนี้ยมีคนไปสับ Breaker ขึ้นเพราะว่าไม่เห็นช่างทำงานอยู่ช่างเขาจะโดนไฟดูด
แล้วจำเป็นไหมครับที่จะต้องติด Breaker แยก
อืมจริงๆก็ไม่ครับเป็นทางเลือกมากกว่า แต่ว่าถ้าบ้านไหนที่มีพวกแอร์คอมเพรสเซอร์ที่มาอยู่ในจุดที่ถ้าช่างเขาไปซ่อมแล้วเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นตัวตู้ main บ้านเราเนี่ยติดตั้ง safety breaker แยกด้วยก็ดีครับช่างเขาจะได้ปลอดภัยมากกว่าเวลาทำงาน
สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์เยอะนะครับ ก็จะมี Breaker คุมเต้ารับเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ